10 สีทาภายใน เลอะแค่ไหนก็เอาออก ด้วยว่านวัตกรรมเกี่ยวกับบ้านมันพัฒนาไปข้างหน้าเสมอ ก็สีหรือ Product ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับบ้าน ก็เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่เขาจะมีคุณสมบัติว่าถ้าเลอะได้ก็เช็ดได้ ซึ่งมันต่างจากเมื่อก่อนที่แบบพอมีคราบหรือมีรอย มันก็จะทำให้รอยนั้นมันยังติดค้างอยู่ที่ผนังของบ้านเรา วันนี้พัดมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับสีที่เอาไว้ใช้ทาภายในบ้านที่เราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้อย่างง่ายค่ะ เพื่อนๆเตรียมเงินกับเตรียมแปรงทาสีไว้ 1. สี Captain Stidio Shield เป็นสีน้ำทาภายในบ้านเป็นสีชนิดด้าน เป็นสีน้ำอะคริลิกเกรดพรีเมียม ป้องกันไม่ให้ความเย็นออกจากบ้าน ทำให้บ้านเราเย็นสบาย ลดการใช้เครื่องปรับอากาศ มี Silver Ion ช่วยยับยั้งแบคทีเรียด้วย เนื้อสีแน่นไม่ลอก เกาะพื้นผิวดี ทนทานนาน 12 ปี แถมกลิ่นอ่อนด้วยค่ะ ไม่มีสารระเหยพิษ สารตะกั่ว สารปรอท แถมเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายกว่าเดิมถึง 20 เท่า ขนาดเริ่มต้นที่ 1 แกลลอน ราคา 357 บาท 2. โรเทนเบิร์ก เดคโค เพนท์ ชิลด์ สีน้ำทาภายใน สีอะคริลิกเกรดคุณภาพ เทียบเท่าสีเคลือบกระเบื้องหลังคาบ้าน ได้รับมอก.สีสันสดใส ทนทุกสภาพอากาศ เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย มีสาร Color Acceptance ช่วยให้สีของเนื้อสีเรียบแน่นสม่ำเสมอ และมี Zinc Complex ช่วยให้ไม่เกิดเชื้อรา ไม่ผสมสารตะกั่วและปรอท ปลอดภัยต่อสุขภาพ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ขนาดเริ่มต้น 1 แกลลอน ราคา 375 บาท 3. Delta Clean and Care สีทาภายในชนิดกึ่งเงา สีน้ำอะคริลิกเกรดพรีเมียม คุณภาพสูง ผลิตจากกาวอะคริลิกแท้ คุณสมบัติมันเลยทำให้ช่วยให้ฟิล์มสีเกาะติดพื้นผิวดี เนียนสวยและทนทาน ไม่มีสารปรอทและสารตะกั่วเจือปน ทำความสะอาดได้ แถมยังช่วยป้องกันคราบสกปรก 1 แกลลอน ราคา 515 บาท 4. JBP Air Clean สีสำหรับทาภายในชนิดเนียน สีน้ำอะคริลิกคุณภาพดี สีสวยทนทานปกปิดดีเยี่ยม ไม่ลอกล่อนป้องกันฝุ่นและเชื้อรา พวกตะไคร่น้ำแล้วก็คราบสกปรกได้เป็นอย่างดี ทำความสะอาดง่าย แถมยังเช็ดล้างได้มากถึงสูงสุด 40,000 ครั้ง ที่สำคัญยังมีเทคโนโลยีไทเทเนียมบริสุทธิ์ ช่วยดูดซับสารฟอร์มาลดีไฮด์ สารระเหยที่อันตรายต่อสุขภาพ ไม่ต้องกลัวสารระเหยแถมยังดีต่อสุขภาพด้วย ขนาดเริ่มต้น 1 กิโลราคา 675 บาท 5. Jotun Majestic 2 Beauty สีน้ำสำหรับทาภายใน ชนิดกึ่งเงา สีน้ำเกรดพรีเมียม ใช้ได้ทั้งฝาผนังและฝ้าเพดาน เฉดสีสวยมีชีวิตชีวา เนื้อเนียนเรียบหรูหรา แถมเช็ดล้างทำความสะอาดง่าย ป้องกันเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย ขนาดเริ่มต้นที่ 1 แกลลอน ราคาอยู่ที่ 749 บาท 6. Dulux Easy Care Plus สีน้ำสำหรับทาภายในชนิดกึ่งเงา สีน้ำอะคริลิกเกรดซูเปอร์พรีเมียม มาพร้อมกับนวัตกรรม Kid Proof Technology ช่วยป้องกันคราบฝังลึกและคราบเกาะผนัง ฝุ่นผง และแถมยังยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อราได้เป็นอย่างดี เช็ดล้างทำความสะอาดง่ายได้มากกว่าสีทาภายในของบ้านทั่วไป ช่วยให้สีสดใสทนทานสวยงาม ราคาเริ่มต้นที่ 1 แกลลอน ขนาดเริ่มต้นที่ 3 ลิตร ราคา 780 บาท 7. TOA Super Clean Durashield A+ สำหรับทาภายในชนิดกึ่งเงา สีน้ำอะคริลิก สีน้ำอะคริลิก Ultra Premium นวัตกรรมใหม่ ใส่ใจคุณภาพ มีไมโครบานที่ช่วยป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียได้ถึง 99.99% เลย แถมไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้หรือการระคายเคืองต่อผิวหนัง และโรคทางเดินหายใจ แถมมี Air Detoxify ช่วยลดสารฟอร์มาลดีไฮด์ในอากาศ ปราศจากการระเหยเป็นพิษ ปลอดภัย เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย ได้ถึง 200,000 ครั้ง เหมาะกับห้องที่เราต้องการให้มันสะอาดมากๆ ขนาดเริ่มต้นที่ 1 แกลลอน 969 บาท 8. Nippon Paint Vinylex Hybrid Care สีทาภายในชนิดกึ่งเงา เกรดคุณภาพพรีเมียม ลิขสิทธิ์เฉพาะของญี่ปุ่น ผสมกาวไฮบริดอะคริลิก เพื่อให้เนื้อยึดเกาะดีเยี่ยม ทนทานต่อการเช็ดถู อีกทั้งยังมีนวัตกรรมเพื่อการเช็ดล้างโดยเฉพาะเลย ช่วยให้เราทำความสะอาดง่ายกว่าสีทั่วไปถึง 3 เท่านะคะ ดีงามมาก ปลอดภัย แถมยังป้องกันเชื้อราและตะไคร่น้ำได้เป็นอย่างดี ไม่มีสารตะกั่วและสารปรอทเจือปน ขนาดเริ่มต้นที่ 1 แกลลอน เขาจะอยู่ที่ราคา 1,055 บาท 9 TOA Note and Clean สีสำหรับทาภายในและภายนอก เป็นสีน้ำอะคริลิก ชนิดกึ่งเงา สำหรับทาภายในและภายนอก ชนิดกึ่งเงา เป็นสีโพลียูรีเทน ชนิดพรีเมียม มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ด้วย คือเขียนได้ ลบได้ มีเทคโนโลยี Nano Crystal Glass ช่วยให้สีของเราเรียงตัวแน่นและก็ทนทานถึง 10 ปีเลย เช็ดออกได้ทั้งสีปากกาไวท์บอร์ด สีชอล์ก สีเทียน สีสเปรย์ สีเมจิก คราบเคมี คราบน้ำไหล คราบยาเบตาดีน และอีกมากมาย เขามีให้เลือกถึง 100 เฉดสีเลยนะคะ มันเหมาะกับทุกพื้นผิวภายในบ้านจริงๆ แถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปลอดจากสารปรอทและสารตะกั่วด้วยค่ะ ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 0.8 ลิตร ยังไม่ถึงลิตรดีนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,620 บาท 10 สีเบเยอร์ เซรามิกคลีน สีสำหรับทาภายในบ้านชนิดกึ่งเงา ชนิดกึ่งเงาและด้าน สีน้ำเกรดอัลตร้าพรีเมียม ด้วยเทคโนโลยีสูง ปกปิดได้ดี ไร้คราบ ปลอดเชื้อ เม็ดสีเนียนเรียบไม่จับกันเป็นฝุ่นด้วยค่ะ แข็งแรงเหมือนเนื้อเซรามิกเลย ทนทานต่อการทำความสะอาดมากกว่าสีทั่วไปถึง 30 เท่า เช็ดล้างคราบฝังลึกได้มากกว่า 30,000 ครั้ง มีส่วนผสมของประจุแร่เงิน ช่วยป้องกันเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อไวรัส แถมปราศจากสารตะกั่วและสารปรอท ปลอดภัยและมีกลิ่นอ่อนๆด้วยค่ะ ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 5 แกลลอน ราคาประมาณ 2,806 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ มีสนใจยี่ห้อไหนชนิดไหนกันบ้างไหมที่เราจะเอามาใช้กับบ้านเรา ทุก product ก็ดีหมดค่ะ แค่ให้เลือกให้มันเหมาะสมกับเราและก็เงินในกระเป๋าของเราค่ะ